ก็สวัสดีนะคะ จริงๆก็ขอขอเล่าเรื่องเคสของตัวเองก่อนแล้วกันนะคะก็คือตัวเองอะค่ะจากจากจริงๆแล้วคือคือป่วยหลายโรคอะเป็นเป็นเกือบทุกโรคแล้วอะทั้งทั้งโรคเลือด โรคภูมิแพ้ก็โรคปวดเข่าโรคก็คือสารพัดโรคก็คือเหมือน เอ็น ซี ดี แล้วอะค่ะแต่โชคดีก็คือเมื่อก่อนหาหมอทุกเดือนค่ะแล้วก็ต้องกินก็คือขอขอเข้าเรื่องโรคภูมิแพ้ก่อนนะคะก็คือจากที่แบบว่า เมื่อก่อนต้องหาหมอทุกเดือนตอนตื่นเช้ามาต้องพ่นยาตอนเย็นต้องล้างจมูกต้องกินยาแก้แพ้อากาศทุกวันนะคะก็คือล้างน้ำเกลือแล้วก็คืออาการหนักอะค่ะเลือดไหลออกจมูกแล้วก็แบบว่า คือคือคือใช้ชีวิตปกติไม่ได้แล้วอะค่ะแล้วเราก็กินพอมีเพื่อนแนะนำให้ก็เลย กินต่อเนื่องก็คือวันละสองซองอะค่ะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณหกเดือน อาการต่างๆมันก็เริ่มดีขึ้นอาการภูมิแพ้จากที่เราตื่นเช้ามาหายใจไม่ออกต้องต้องหายาแก้แพ้มากินแต่พอเรากินไปได้หกเดือน อาการมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเราก็เลยลดยาเองเลยค่ะค่อยๆลดยาเพราะว่ามันถ้าไม่มีอาการแพ้เราก็ไม่จำเป็นต้องกินยาแก้แพ้แพ้อากาศนะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือดีขึ้นเรื่อยๆแล้วโรคอื่นๆนะคะจากอาการปวดเข่าปวดปวดตามตัวแล้วก็เลือดที่มันออกตามรูขุมขนนะคะ ก็คือโรคต่างๆพวกนี้หมอบอกว่าคือไม่มีทางรักษาคุณต้องทำใจอย่างเดียวค่ะก็คือหมอบอกว่าภูมิแพ้คุณก็ต้องกินยาแก้แพ้แล้วก็หลีกเลี่ยงสารที่แพ้เพราะว่าคือจากที่การที่ไปตรวจว่าแพ้อะไรมากก็คือมีแพ้หลักๆอยู่ห้าตัว แพ้อากาศแพ้ฝุ่นแล้วก็แพ้ขนขนแมวแพ้เขาเรียกว่าเกสรดอกไม้หรือว่าละอองอะไรต่างๆแล้วเราจะหลีกเลี่ยงได้ยังไงเราต้องใส่แมสตลอดชีวิตใช่ไหมคะถ้าเกิดใช้ชีวิตปกติแต่หลังจากที่ได้ทานอาหารเสริมของของยูมีค่ะยูมีพัท ก็คือสุขภาพตอนนี้คือหนึ่งไม่ต้องกินยาเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องหาหมอก็คือหาหมอก็คือแค่ตรวจสุขภาพประจำปีสุขภาพดีจากที่บริจาคเลือดก็ไม่ได้ตอนนี้ก็คือบริจาคเลือดได้ทุกสามเดือนแล้วก็คือคือประทับใจมากที่ว่าตัวเองกลับมาเป็นคนปกติได้ไม่ต้องกินยาไม่ต้องหาหมอคือคือดีใจมากขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆทุกตัวค่ะ แล้วก็ได้ได้อาชีพด้วยขอบคุณมากค่ะ